หลวงพ่อถามผู้เฒ่าผู้แก่ว่าทำไมพอพระขึ้นพาหงแล้วทำไมโยมต้องลุกใส่บาตรหลวงพ่อถามเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ตอบว่าอ๋อ พระท่าน พาหุงข้าว บทพาหุงนี้เป็นบทศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าถวายพรพระ เป็นบทที่พระนเรศวรมหาราช เวลาท่านจะออกศึกเนี่ยท่านจะนิมนต์พระ สวดมงคลคาถา เรียกว่าพาหุงนี่แหละ พาหุงเป็นบทศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าทรงชนะมารแปดประการ ที่เราสวดนะ เพราะนั้นทำบุญบ้านที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าโรดไปร่วมถ้าเราเป็นญาติกัน บอกว่าคุณเจ้าว่า ผมอยากฟังท่านสวดให้จบก่อนแล้วผมจะใส่บาตรทีหลัง นึกออกไหมเวลาพระพาหุงนี่ลุกโยมใส่บาตรเนี่ยมันไม่ได้ฟังพระเลยนะ อีลุงตรงนางประลงปงเพงตลอดเวลา ตอนหลวงพ่อไปอยู่นครพนมตอนเรายังไม่ได้เป็นผู้บริหารวัดก็ปล่อยไปก่อน พอหลวงปู่ท่านเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อก็ไปเป็นผู้ที่ปรึกษา เราก็ทำความเข้าใจกับผู้เฒ่าผู้แก่ว่าหยุด ไม่ต้องลุก ตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์ก่อน เพราะบทพาหุงนี้เป็นบทศักดิ์สิทธิ์ กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้า8ประการ ถ้าเราไปลุก ตักบาตรตอนพระสวดพาหุง ถือว่าไม่เคารพต่อพระรัตนตรัย ถือว่าเป็นการปรามาสต่อคุณพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุเราเหมือนกันนะ ขอถวายความรู้สักนิดหนึ่ง ถ้าท่านเป็นเจ้าอาวาส ก็ขอให้เคารพพระรัตนตรัยมากกว่าความคิดเห็นของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณโบราณ แต่จริงผู้เฒ่าผู้แก่โบราณโบราณจริงเขาก็ ไม่ได้ลุกใส่บาตรตอนพระพาหุงหรอก นายุคไปกลางๆนี่แหละ เพราะเข้าใจว่าหุงนั่นคือหุงข้าว ถ้าเราอาศัยพระพุทธเจ้า อาศัยพระธรรมคำสอนของพระองค์ อาศัยบาจีวรอาศัย วิหารศาลา อันนี้สำคัญนะ เจ้าวาดทั้งหลาย เตือนมัคคนายกเขา บางเรื่องเราก็ต้องใหญ่กว่ามัคคนายกในเรื่องของสายธรรม อันนี้ก็ถวายความรู้ไปทางคณะสงฆ์ภิกษุ เจ้าวาดถวายความรู้นะครับ แล้วก็ประชาชนทั้งหลายถ้าอยากได้บุญเยอะๆ ก็ต้องเคารพในพระธรรม แล้วก็เคารพในพระแม่โพสพด้วย มีคนไปถาม คุณเบียร์ว่า มันไม่ใช่ถามหรอกนำเสนอว่า ต้อง ทดแทนคุณแม่โพสพ มันก็เข้าทางคุณเบียร์ดิคุณเบียร์เขาเก่งอยู่แล้ว เอาจะทดแทนยังไงดีล่ะเขาว่าอย่างนี้ ตอบเขาไม่ได้มันก็ไปไม่ได้ จริงๆแล้วคำว่า ทดแทนคุณแม่โพสพเนี่ย ก็ไม่ได้หมายว่าเราต้องไปหาเงินหาทองมาเลี้ยงแม่โพสพ แม่โพสพมีตัวตนจริงนะ เป็นราชนิกูลในยุคเมืองทองสุวรรณภูมิยุคแรกๆก่อนพุทธกาล เป็นผู้ฉลาดเฉลียว เป็นผู้ที่เก่งเรื่องการเกษตรไร่นาสาโท คนโบราณก็เลยรำลึกถึงท่าน เวลา จะ เก็บเกี่ยวข้าว ดำนาปลูกข้าว ก็มีการสู่ขวัญมีการรำลึกถึง โบราณไหนเขารำลึกถึงคุณงามความดีของแม่โพสพ ซึ่งท่าน สอนวิธีการปลูกข้าวสอนวิธีถนอมข้าวสอนวิธีนั้นวิธีนี้ และออกอุบายให้คนโบราณเนี่ย ได้เคารพในอาหารของตัวเองคือข้าว ก็เลยมีการสู่ขวัญข้าว แล้วเอาพอเก็บเกี่ยวแล้วก็ให้เอาข้าวเนี่ย เข้าไป ยังบริเวณวัด แล้วก็ทำพิธีก่อเจดีย์ข้าว ทีนี้ประเพณีโบราณเนี่ย วันสงกรานต์เขาก็จะก่อพระเจดีย์ทรายใช่ไหม ต่อมาผู้เฒ่าผู้แก่ก็ติดปาก คนอีสานจะเรียกว่าก่อพระทายข้าว พระทายคือเจดีย์ทราย ทีนี้อันนั้นไม่ใช่ทรายเป็นข้าว อาตมาก็ขอใช้คำพูดที่ถูกต้องว่าก่อเจดีย์ข้าวข้าวเปลือก จากนั้นก็ทำประรำพิธีขึงสายสิญจน์ กล้วยอ้อย เหมือนกับเราประดับงานกฐินนั่นแหละ จัดที่ให้พราหมณ์มาสวด ขวัญข้าว ชาวบ้านก็จะพากัน โดย มีความเชื่อตามโบราณโบราณว่า เมื่อเอาข้าวเนี่ยมาก่อเป็นเจดีย์ทรายจะทำให้ข้าวในนานี่อุดมสมบูรณ์ไม่ขาด โบราณท่านก็เลยผูกปริศนาธรรมเพื่อน้อมจิตให้ผูกอยู่กับ ความกตัญญู กตเวทิตาเรียกว่า เป็นมงคลอันสูงสุด คนโบราณเขาจึงโยงข้าวเนี่ย เปรียบเสมือนแม่พ่อของเรา โดยโยงเอา ประเพณีตั้งแต่ยุค แม่โพสพนั่นแหละ แต่คนไทยยุคปัจจุบันไม่รู้ที่มาที่ไปของแม่โพสพก็เลยเข้าใจว่าข้าวเนี่ยคือแม่โพสพ แม่โพสพไม่ได้อยู่ในตำราพราหมณ์นะ แต่ยุคก่อนในพราหมณ์กับไทย มีการเชื่อมสัมพันธไมตรีคนไทยนี่ฉลาดเก่งที่สุดในโลก เมื่อเห็น คนไทย มีพิธี สู่ขวัญข้าว เพื่อการรำลึกถึงแม่โพสพผู้ เป็น ราชทาเป็นองค์หญิงแหละสมัยก่อน ได้เป็นผู้นำในการทำการเกษตรอย่างถูกวิธี การถนอมข้าว คนโบราณก็เลยผูกความคิดผูกความศรัทธาไปที่แม่โพสพ โดยยึดเอาข้าว เป็นตัวแทน ผ่านความศรัทธาความระลึกถึงไปถึง ถ้าจะเรียกภาษาสมัยใหม่ก็เสด็จแม่ แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงนะ ที่เห็นได้ด้วยวิทยาศาสตร์อยู่ สมัยหลวงพ่อยังเด็ก เห็น ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย เขาจะเลือกวันเอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง แล้วจะต้องไปตั้งแต่ตี 3ตี 4ตะวันยังไม่ขึ้น เอาข้าวโกยใส่กระบุงเมื่อก่อนเขาจะนวดข้าวในลาน ที่ทุ่งนาเลยเขาจะทำลาน ดายหญ้าแล้วเอาขี้ควาย มาทาให้เป็นลานสำหรับนวดข้าวหรือตีข้าว สมัยนี้ไม่มีละใช้ ตะข่ายหมด แล้วจากนั้นก็ใบคูณใบยอ ผูกกระบุง ปิดฝากระบุงให้สนิท หาบข้าวขึ้นยุ้งฉางใครทักต้องไม่พูด โบราณบอกว่าเดี๋ยวแม่โพสพจะตกใจ จากนั้นก็เอาขึ้นยุ้งขึ้นฉางเอาใบคูณใบยอใส่แล้วก็ปิด ไว้3 วัน อย่าเพิ่งตักออกมากิน เพราะนั้นก่อนที่จะเอายุ้งขึ้นเอาข้าวยุ้งขึ้นยุ้งขึ้นฉางเนี่ย จะต้องเอาข้าวไปสีไว้สำรองก่อน บางทีต้องปล่อยไว้เป็นเดือน ปิดยุ้งฉางให้เรียบร้อย ข้าวใหม่ก็ไปก่อเจดีย์ข้าว และมันก็อัศจรรย์นะ ข้าวในยุ้งฉางไม่เคยพร่องเลย บางคนได้ยินเสียงหึ่งหึ่งหึ่งมากลางคืนเนี่ย คือข้าวที่อยู่ในไร่ในนานมันมาเข้ายุ้งฉางเอง นั่นคืออานุภาพแม่โพสพที่เป็นสางอยู่คือเป็นเทวดา คอยดูแลพวกเราอยู่ ข้าวเมื่อก่อเจดีย์เสร็จ ก็ถวายเป็น ของสงฆ์ บางวัดเขาก็จะมียุ้งฉางเลยในวัดเนี่ยเอาข้าวขึ้นยุ้งฉางไว้ จากนั้นก็ให้วัดนี้ขายเป็น ค่าใช้จ่ายภายในวัด บางทีก็ประมูลเฒ่าแก่ก็มาประมูล ส่วนผู้ที่เนรคุณข้าวก็เห็นกับตาก็มี ที่โรงเลื่อยนครพนมนี่ใหญ่มากอยู่แถวบ้านท่าควายสมัยก่อน รวยมากๆเฒ่าแก่เนี่ย ข้าวแกซื้อมาให้คนงานเป็นร้อยกระสอบโกดังเลย กินให้เต็มที่ เหลือเททิ้งเหลือเททิ้งเฒ่าแก่บอกว่าไม่มีปัญหาไม่เป็นไร ไม่สนประเพณี ต่อมาเฒ่าแก่นี้ล่มจมกลายเป็นหนี้100 ล้าน คนที่เนรคุณข้าว เพราะจิตวิญญาณบริสุทธิ์แม่โพสพ ท่านเป็นเทพชั้นสูงอยู่ ท่านยัง ไม่ได้เข้านิพพานท่านยังอยู่รักษาผืนแผ่นดินจนกว่าพุทธศาสนา 5,000 ปีล่วงไปแล้วท่านจึงจะ นิพพาน แม่โพสพเนี่ย ท่านจะไปนิพพานพระพุทธเจ้าองค์ที่5แล้วองค์นี้องค์ที่4เรานี่แหละ อันนี้ก็เล่าให้ฟังทางบ้าน การเรียนรู้เรื่องประเพณีโบราณน่ะเราจะ ข้ามผ่านไม่ได้ สมัยนี้เห็นไหมรสชาติอาหารรสชาติข้าวก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้กลิ่นหอมของข้าวก็ไม่มีแล้ว เพราะเราปลูกข้าวแบบธุรกิจ ไม่มีการ บูชาไม่มีการคำนึงถึง โบราณโบราณผ่านมา ข้าวก็ ต้องซื้อพันธุ์อยู่ตลอดเวลาหาพันธุ์เก่าไม่ได้ละ นี่คือผลพวงที่เราจะต้องศึกษา อันนี้ก็เล่าให้ฟังย่อๆสำหรับวันนี้ เอาละช่วงต่อไปเราก็มากล่าวคำถวายทานกัน